จ้า มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยเนาะค่ะเนาะ ข้างวัดโพธิ์เนี่ยค่ะ
ท่าเตียนวัดโพ
ท่าเตือนวัดโพธิ์เนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ
วัดโพวัดโพก๋วยเตี๋ยว ประเทศไทยครับ
<laughs> นี่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวป้าหนู
น่ากินเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ทานเลยพี่ทานเลยพี่ทานเลย
นี่ค่ะ หม้อเพิ่นค่ะ หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ
ลูกชิ้นยี่ห้อโกลเด้น
อืม นักท่องเที่ยวมานั่งกินเยอะอะสิเนี่ย
นี่กินไงตอนกลางวันจะเยอะ
เออ เห็นก็เลยแวะกินมั่ง ชอบก๋วยเตี๋ยวแบบนี้อยู่แล้ว
จะมีน้ำใสกันต้มยำ
นี่ค่ะ อืม
อันนี้ใส่น้ำไปเลยนะยายนะ
นี่จ้ะ เพิ่นก็แวะเวียนมากินกันเนาะหนึ่งหั้น
อ่ะปรุงก่อนก็ได้ครับ อ่ะปรุงก่อน เนี่ยปรุง
ยายเห็นนักท่องเที่ยวมานั่งกินเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เส้นใหญ่อันนี้เส้นเล็ก
นี่ค่ะ อ่า อยู่ข้างวัดโพธิ์ท่าเตียนนี่นะค่ะ พอดียายแวะมาทำบุญก็เลย แวะมานั่งกินจักถ้วยเนาะค่ะเนาะ อืม โอ้ น้ำส้มเขาเข้มข้นดีจังเลยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ กระเทียมก็บ่อมน้ำมันเนาะค่ะเนาะ
น้ำไปเลย
นี่จ้ะ อ่า ยายก็ซื้อ
น้ำเยอะนะมันบอกนะยายนะ
อ่า ชามหนึ่งแหละเนาะค่ะ นี่จ้ะ
ถ้าบอกว่าไม่ใส่คือจะโกหก
ใช
แต่ว่าใส่ไม่เยอะเน้นกระดูกหมู
่ๆ พูดดีมาก
จะเน้นกระดูกหมูมากกว่า
นี่ค่ะ
กระดูกหมูหกโลอ่ะห้าโลหกโล
หอมหอม อืม
แล้วก็จะมีหัวไชเท้า หัวไชเท้ากับกระดูกหมูตัวตัวแล้วก็นิดหน่อย
อืม ใช่ ๆเพราะว่าเคยทำกินอยู่
ครับ
เรา เราใช้กระดูกหมูขาตั้งมันจะหวาน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว
กระดูกหมูเน้นกระดูกหมู
แล้วก็ใส่ดีเกลือนะคะแค่นี้เองค่ะ
อ่า
หวานไม่ต้อง เราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยอะ
ไม่ต้องปรุงเยอะถ้ากระดูกหมูเยอะเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรปรุงง่าย
มานี่แหละจ้ะ ร้านดังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ราคาเพิ่นก็ธรรมดาห้าสิบเนาะค่ะเนาะ หกสิบ
อ่า
เพิ่ม
พิเศษก็เพิ่มอีกสิบบาท
ก็สิบบาทเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อืม ร้านก๋วยเตี๋ยวถูกใจไปค่ะ ไปกินนำกันเนาะค่ะเนาะ
อะไรนะ
ยายสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
แกงทั่วข้าอะไร
นี่ค่ะ ยายสั่งมาชามหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ธรรมดาห้าสิบบาทเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีหือกล้วยเนาะค่ะเนาะ ก็มีลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ห้าสิบบาท ค่ะ ก็บ่แพงเด้อค่ะ ก็ ใน เอ่อ สถานที่ ท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ถนนสายนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อยู่ข้างๆกับวัดโพธิ์นี่แหละค่ะ นักท่องเที่ยวมานั่งกิน หลายท่านยายก็เลยลองชิมมั่งค่ะ ปกติยายก็ชอบก๋วยเตี๋ยวแบบนี้อยู่แล้วเนาะค่ะ อันนี้ต้มยำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ใส่มะนาวสดเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ มาจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำกันเจ้านี่ยายบ่ปรุงค่ะ ยายจะกินแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ สิบ่เน้นปรุงเครื่อง ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่มาชมคลิปให้ยายค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคลิป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ สวัสดีค่ะ